จริงด้วย ยังมีอีกเรื่อง ผมไม่รู้ว่าทำถูกไหม เมื่อคืนตอนเห็นคุณบาดเจ็บ ผมเลยเข้าไปในป่า ผมเห็นคราบเลือดที่คุณทิ้งไว้ ผมเลยคิดว่า คุณแอบเข้าไปในถ้ำเพราะไม่อยากให้เซินหยินเติงรู้ ดังนั้น ผมก็เลย เอาดินกลบเลือดพวกนั้น
เธอเป็นคนกลบเหรอ
ตอนนี้ ผมบอกคุณไปหมดทุกเรื่องแล้ว ก็ตามนั้นแหละ เฮ้ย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 คุณกินเข้าไปได้ยังไงนี่มันยาพิษคุณกินแล้วตายนะคุณนี่คุณคายออกมาเลยนะคุณเนี่ยคุณ เฮ้ยคุณเนี่ยนะ คุณกินมันไม่ได้มันทำให้คุณแย่นะรีบคายออกมาเลย คายออกมา
ใจเย็นๆถึงแม้จะเป็นยาพิษที่แรงที่สุดของอี้จู แต่ตอนนี้ฉันเป็นครึ่งอี้จู ไม่มีผลกับฉันหรอก
ค่อยโล่งหน่อย
ใจกล้าบ้าบิ่นเกินไปแล้ว ครั้งหน้าถ้าเธอเจอเรื่องแบบนี้อีก ช่วยบอกฉันสักคำ ได้ไหม
หืม ครั้งหน้าเหรอ ซือเถิง คุณบอกให้ผมไปพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าครั้งหน้า ผมไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมเนี่ย